หมอนนะอูอ่ะ
นี่ทิชชู่นะ
อูต้องใส่หมอนนะ
ไม่ต้อง
ทานขนมจีนกันค่ะ
แม่อื้อ
กับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ
แบบนี้ต้องลงหมดแล้วตอน
วันนี้มาเที่ยวหาหลาน มาเที่ยวหาหลาน ขนมจีนอร่อยมาก
ต้องลงจอ
ข้ามตาสวดด้วยจากข้ามตาสวด
ลงเลยเหรอ
เออนี่น้องอยู่ต้องลง ไงลูก
เอาลงก่อน
รับสมัครกันได้ตอนนี้เปิดอยู่
อร่อยมากใช่ไหม แซ่บ ขาไก่ขาไก่
อ่าเห็นไหมเนี่ย
ตำมะคุ้ง
ง่วง
นั่งอยู่อย่างนี้
เออ
จุด
เออ
จุดจุดจุด
จุกจุก เออ
แข็งฤทธิ์ใช่ไหม
ใช่อยากนอนเป็นเวลานอนเพลิน
เนี่ยจ้อย เดี๋ยวจะดูสักพักก่อนใช่
อืม
เดี๋ยวยายไปเปลี่ยนเนี่ยยายไปเปลี่ยน
ไม่เป็นไรแม่ทำก่อนไม่เป็นไร
โอ้แซ่บแซ่บ โอ้แซ่บกระรอกกระเทียม
เออก็เคยเห็นนะเราอยู่เนี่ยเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวก็หลับ ผมก็นอนอย่างนี้
บอกความนี่ไม่ได้นี่เงียบไป
แม่ทานให้อิ่มก่อนได้ไม่เป็นไร
ส้มตำก็อร่อย
ใจที่ฝ่ายสงสัยเด้อ ยี่จู
เฮ้ย
กระเจ๋าอ่ะ พี่โอรู้ป่ะ
โอเค